นะครับพี่น้องครับตอนนี้นะครับเนาะเดี๋ยวเฮาสิมาเบิ่งพิธีกรรมโบราณของ
อีกสักครู่ ตอนนี้นะครับนั่งฟังอยู่ใต้ดิน
ภาคพื้นอีสานเฮาก็คือพิธีการ
นะครับอยู่ใต้ดิน
ถ้าเพิ่นว่าตายบ่ดีเนาะเฮาก็สิได้เป็นการ
ไป4 ปี 5ปีแล้วล่ะ
ฝังหลอกนะครับเป็นการฝังหลอกนะครับก่อนที่จะไปเผาก็คือต้องเฮ็ดพิธีกรรมฝังหลอกซะก่อนนั่นก็คือพิธีกรรม
4 ปี 5ปีแล้วเดี๋ยวรอท่าน ปีหนึ่งก่อน ปล่อยเวลาล่วงเลยตั้งก่อนเนาะสมัยเนาะ
ความเชื่อนะครับของทางอีสานบ้านเฮายังคงเชื่อเรื่องนี้อยู่ฉะนั้นก็ต้องเฮ็ดพิธีกรรมฝังหลอกก่อนจังเผานะครับ
ปล่อยล่วงเลยก่อน
ค่ะเป็นการตายบ่ดีเพิ่นว่าตายมีแฮงจังซี่เนาะต้องเฮ็ดพิธีกรรมฝังหลอกตอนนี้เฮาสิมาเบิ่งพิธีกรรมโบราณอันเก่าแก่นะครับพี่น้องครับตอนนี้ก็ มูลนิธิกู้ภัยคำหอมของจังหวัดสกลนครครับก็กำลังเตรียม อุปกรณ์เตรียมพิธีเนาะเตรียม สิ่งของที่จะเข้ากับพิธีนะครับเป็นพิธีฝังหลอกนะครับ เนาะก่อนที่เฮาจะเอาขึ้นเตาเผาหรือขึ้นเมรุเนาะก็เฮ็ดพิธีฝังหลอกก่อนเพราะว่าเพิ่นตายมีแฮงเนาะ เอาไปดีถึงสุขนั่นล่ะครับที่พี่น้องเห็นอยู่นี่ก็คือ นะครับผู้วายชนนะครับ ในคลิปนี้ก็บ่ได้ ถือว่าเป็นวิทยาทานเนาะครับเนาะเฮ็ดทำขึ้นเพื่อเป็นวิทยาทานเด้อครับเด้อบ่ได้มีการลบหลู่ดูหมิ่นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดๆทั้งสิ้นแล้วก็บ่ได้ลบหลู่ดูหมิ่นความเชื่อใดๆทั้งสิ้นครับ ที่คลิปที่คุณหนุ่ยเฮ็ดขึ้นในคลิปนี้ขอให้เป็นวิทยาทานเป็นความเชื่อประเพณีพิธีกรรมโบราณของชาวอีสานเฮาเนาะครับเนาะเพื่อว่าไว้เพื่อลูกเพื่อหลานในอนาคตครับผม ตอนนี้เพิ่นกำลังเตรียม นะครับเตรียมพิธี นะครับเตรียมพิธีอยู่ เป็นทีมกู้ภัยคำหอมนะครับที่ เป็นผู้ ได้ช่วยตอนเกิดอุบัติเหตุ แล้วก็เป็นผู้มา ช่วยในการจัดพิธีกรรมพิธีพร้อมนะครับก็ขอบุญขอบคุณเพิ่นพร้อมนะครับ เป็นทีมกู้ภัยของสกลนครที่เข้มแข็งมากนะครับ เพจกู้ภัยคำหอมเด้อครับเด้อพี่น้อง สามารถติดตามชมเพจเพิ่นได้การทำงานของเพิ่นนะครับ ถือว่าดีนะครับอันนี้ก็บรรยากาศภาพรวมเดี๋ยวคุณสิเก็บบรรยากาศไว้เพื่อเป็น ที่ระลึกแก่ญาติผู้วายชนและก็เพื่อ เป็นการรักษา สืบทอดประเพณีเผยแผ่ประเพณีนะครับ ตอนนี้ทางทีมกู้ภัยคำหอมครับเพิ่นก็ได้แต่งผ้าขาวผ้าน้ำมา เตรียมไว้แล้วนะครับผม เดี๋ยวคุณจะขอเก็บบรรยากาศนี้ไว้เพื่อเป็นวิทยาทานได้ครับเด้อบ่ได้มีความลบหลู่ ดูหมิ่นซึ่งผู้ตายและก็ญาติผู้ตาย นะครับถือว่าเป็นวิทยาทานนะครับ ประเพณีนี้อาจสิ จางหายไป ในหลายๆท้องที่ นะครับแต่ว่าทางสกลนคร ของเฮานี่ยังได้ เฮ็ดพิธีนี้อยู่นะครับตอนนี้แต่งผ้าขาวผ้าน้ำเพิ่นมาแล้วครับตอนนี้แต่งผ้าขาวผ้าน้ำมาแล้วนะครับ นะครับ ตอนนี้ทางทีมงานคำหอมเพิ่นกะเริ่มนะครับ เริ่มพิธีกรรม
บ่มีวัดเผาแต่บ่ได้นี่ มีแล้วอาจารย์ เอา วัดเฮาว่างอยู่นะครับ วัดไปเผา เอาวัดเฮานี่ละ เอาไป
ครับ ตอนนี้กำลังเริ่มพิธีกรรมแล้วครับ ตอนนี้พระอาจารย์กลับมาพิธีกรรมนะครับ
เอามา เอามา ครับ อันนี้ครับก่อน
ครับผม เพิ่นสัปปนิจจานะครับเนาะ แล้วก็ทำพิธีฝังหลอกเรียบร้อยครับ บัดนี้ก็พระอาจารย์เพิ่นก็ว่าอนุญาตให้เผาในวัดเพิ่นได้นะครับ บัดนี้ก็ได้นำขึ้นมาเผา บัดนี้จะเป็นการเคลื่อนศพนะครับ ของผู้วายชนม์ขึ้นมาที่เมรุ แล้วก็ให้ทำการฌาปนกิจนะครับ ในรอบต่อไปนะครับผม เป็นพิธีกรรมนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งฝั่งนั่นนะครับ
ฝังในพื้นดินแล้ว ครบ 4 ปี 5 ปีแล้ว บัดทีนี้นะครับ ญาติพี่น้องก็อยากได้ขุดได้ก้นขึ้นมาเพื่อประกอบพิธีทางด้านศาสนาในการเผาคาบเผาเครือก่อนนะครับ พระคุณเจ้าเดินธุดงค์มา หรืออยู่ในบริเวณวัดนั้นมาขอ ทางคณะญาติก็เลยมาขออนุญาตเพิ่นนะครับ เพิ่นก็เลย เอ้า เอาขึ้นคนละกองฟอนนะครับ เมื่อก่อนจะเป็นกองฟอนนะครับ เอาขึ้นกองฟอนเลยนะครับ ขอเรียนเชิญทุกท่านทุกคนเด้อนะครับ เข้าสู่ศาลาบัดนี้